เราจะมาชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น บาท
สวัสดีค่ะ Maprang นะคะ ตอนนี้อยู่แถวราชพฤกษ์นะคะ
ไม่ได้เล่นสงกรานต์นานเท่าไหร่ละ
อ๋อสามปีได้แล้วค่ะ
ตอนนี้มีเกมให้เล่นนะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ แต่จะทันเด็กเขาไหมก็ไม่รู้นะคะ อ่าส่งต่อไมค์ให้น้องเขาค่ะ
เฮ้ยแล้วผมส่งต่อเลยยังยังผมสัมภาษณ์ก่อน สวัสดีครับเจแปนครับ
คิดถึงสงกรานต์ไหม
คิดถึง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 มากปกติผมเล่นแถวข้าวสารถ้าเป็นแต่ก่อนก็ข้าวสาร แต่ว่าช่วงเย็นมันคนเยอะก็จะหนีไปสีลม
สวัสดีครับผมบิ๊กพลัดครับผม ก็คิดถึงเหมือนกันครับผม ถ้าเล่นเล่นแถวไหน น่าจะแถว อาร์ ซี เอ ครับผมแบบงานอะไรเงี้ยครับพร้อมเปียกมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ชื่อพีครับร้องนำเอ่อ Marsday ครับผมใช่มาคนเดียวมาคนเดียวเพื่อนๆติดงานพร้อมมากนะจริงๆเมื่อกี้ได้ยินว่าเงินรางวัลหนึ่งหมื่นใช่ไหมฮะจริงๆผมขอสักสองหมื่นได้ไหม
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้อะไรหนึ่งหมื่นอะ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนเป็นหมื่นเลยเรา
สวัสดีค่ะ อันชีค่ะเย่วันนี้ก็ถามว่าเล่นสงกรานต์มาครั้งล่าสุดเท่าไหร่ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าครั้งล่าสุดเนี่ยมันเมื่อไหร่ วันนี้ก็เลยเก็บกดนิดนึงค่ะ แต่งตัวมาแบบว่าสดใสเวอร์ ชนะหรือเปล่าไม่รู้ ก็เดี๋ยวจะเล่นที่นี่ให้เต็มที่ให้สมกับที่ตอนเด็กแม่ไม่ปล่อยให้ไปเล่นค่ะ
รุทฮันซิครับผมปกติเล่นอยู่เอ่อเล่นที่บ้าน
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่สมุย ผมเล่นไม่เคยเล่นที่นี่เลยวันนี้เล่นครับ ผมพูดก่อนนั่นแหละครับ ก็ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน ยกเว้นที่บ้าน วันนี้จะเอารางวัลไหมเอาครับ
ครับกันครับผมกันชนุดครับ
ปกติเล่นสงกรานต์ไหมครับ
ไม่เล่นครับ
ที่ไหมวันนี้จัดงานให้
ก็คงต้องเต็มที่เลย
เพื่อเงินรางวัลหรือว่าเพื่ออยากเล่น
เงินรางวัลครับ
สวัสดีครับบอมครับ
มีเงินหมื่นหนึ่งคิดว่าจะสู้เด็กๆได้ไหม
เงินหมื่นต้องเป็นของพี่
สวัสดีครับเอิร์ธ Sunday Night ครับร้องนำครับ
ผมแน็กครับผมร้องตาม เอาร้องตามด้วยแล้วก็เล่นเบสด้วยไงโอเคครับผม
ต่อครับมือกลองครับ
ไม่ได้เล่นสงกรานต์นานเท่าไหร่ที่จำได้
น่าจะนานมากเลยครับ ตั้งแต่ก่อนโควิด
วันนี้เราจัดงานให้เล่นนะรู้สึกจะเต็มที่ไหม
โอ้เต็มที่อยู่แล้วครับ Sunday Night
เล่นนะเงินรางวัลหมื่นหนึ่งคิดว่าจะชนะไหม
มีเงินด้วยครับ
ใช่
ตอนแรกตอนแรกแพ้ได้แต่ตอนนี้แพ้ไม่ได้แล้วพอมีเงินอะเพื่อเงินอย่างเดียวเลยครับใช่ช่วงนี้ร้อนครับ เงินนี่แหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้เล่นกับเทศกาลสงกรานต์มานานแล้วใช่ไหมฮะสำหรับพวกเราทุกคนชาวเวกแล้วก็ชาววิชนะครับก็วันนี้พวกเราก็จะแบบมาเล่นสงกรานต์กันหลังจากที่ไม่เล่นกันมานานนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะแล้วก็แน่นอนว่าพวกเรามาเล่นสงพวกเรามาเล่นสงกรานต์กันทั้งทีเราก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์กันเปล่าๆเพราะว่าเราจะมาชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น บาท สำคัญว่าวันนี้เราเล่นกันแบบสามัคคีอยู่แล้วนะครับคือพวกเราเนี่ยรักกันเป็นมิตรภาพกันมายาวนานนะครับเราก็จะมีการแบ่งทีมเพื่อชิงเงินรางวัลกันนะครับแยกออกเป็นสองทีมโดยมีหัวหน้าทีมสองคนก็คือคนแรกผมเองนะครับพีมาเดย์นะครับสวัสดีครับ
อยากอยู่ทีมนี้จังเลย
แล้วก็หัวหน้าทีมคนที่สองครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะอันชีจาก wakemusic ค่ะ
ครับซึ่งแน่นอนว่าการเลือกทีมเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าทีมที่แข็งแกร่งก็จะเป็นทีมที่ได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปในช่วงท้ายนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเป่ายิงฉุบนะครับแล้วเราก็เลือกทีมครับอ่ะมาใครชนะได้เลือกก่อนโอเคไหม
โอเค
โอเคสามสองเป่ายิงฉุบ
Two hours later.
ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมก็เลยตั้งชื่อทีมว่าอากาศร้อนแล้วแต่ร้อนเงินกว่าขอเสียงปรบมือฮะ
อันนี้ชื่อทีมหรือคำขวัญจังหวัด
ชื่อทีม
สำหรับทีมเรานะคะแน่นอนว่ามีแต่ตัวตึง พับจี Mobile นะคะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยชื่อทีมว่าขบวนการห้าสีค่ะ
โอ้ไม่ได้เลย
คุณคุณคนเดียวเนี่ยคุณคนเดียวรอดไปแล้วสี่สีเนี่ย
ครับผมก็อากาศร้อนแล้วแต่ร้อนเงินกว่านะครับทีมของพวกเรานะครับก็จะต้องมาเลือกคนที่ออกไปเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการทายคำจากคำใบ้อันยอดเยี่ยมของพวกเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วในทีมเราก็เก่งหลายคนแต่ว่าเราก็เลือกที่จะส่งพี่เอิร์ธซันเดย์ไนท์ครับผม
เดี๋ยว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 เขายังไม่ใบ้เลย
ไม่เริ่มเลยมีอะไรพูดเลย
แพ้แพ้เอก
โอ้โห
เขามาแพ้ไม่เป็นเลย
เฮ้ยโอ้โหของดี
ง่ายมากง่ายมาก action ครับจับเวลาครับ
นี่
นักบิน
โอเคยกเลยยกเลย
จับผู้ร้ายจับผู้ร้ายตำรวจ
ไปไป
ไปไปไป
โอ้โหแล้วก็เลือกยาก
ตอบพยาบาลนี่จับผู้ร้ายอ่ะ
มามา
สองสองสอง
ห้าสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดศูนย์แล้วศูนย์ศูนย์
ไปไปหมอไปหมอ
พยาบาล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอช่วยหมอแสดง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 
ก็ดาราไง
เออผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอำเภออะไรบ้านนี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
กำนันกำนัน
เออ สั่งได้สั่งได้ได้แมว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 ไม่เราไปไรเราไปไรไปควาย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 
หน้า
ไม่ขับขับขับอะไรขับอะไร
วินมอเตอร์ไซค์
เตะเตะเตะ
บอล
ไอ้เจ็บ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 
ผมเร็วเร็ว
ตอนเช้าตอนเช้า
ตอนเช้า
ข้ามไปแช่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 
นี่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 
ตะกล้อง
ตะกล้องตะกล้อง
ชุดชุด
นักบาส
เอ่อส่งผู้โดยสาร
มิเตอร์มิเตอร์มิเตอร์
บอกหนูนี่มิเตอร์
พี่นาไม่น่าป่าไม่น่าป่าไม่น่าผีหมอผีอันนี้อาชีพเหรอเนี่ย
รปภเป็นไรรปภเป็น
เป็นผู้รักษา
เปิดเพลงรับเปิดเพลง
เดียว
นี่นี่ดูแล้วมาดู
ยาว
ไอ้มีกดไหนกดไหนกดไหน
กดไหน กล้องโอเค
เสร็จแล้วเนี้ย
หมดแล้ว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 หมดยังหมดแล้ว
โอ้โห เก่งเกิน
มียากกว่านี้ไหมครับเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็ทีมที่สองพวกเรานะคะขบวนการห้าสี พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมครับ
ใครเป็นคนไทยพี่กันนะคะพี่กันเป็นคนไทยขอคำใบ้ด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
มีหนามมีหนาม
มีหนาม
ใช่ใช่ใช่
หอยแม่น
โอ้ใช่ นี่นี่
นี่ถอดนี่ถอดต้องกระโดดได้
เสืออะไรอ่ะ เออนี่มีฟัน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 
แพะฟันแพะฟันแพะ
เลื้อยเลื้อยเลื้อยต้องเมียว
เร็ว
ว้าวมีเสือไม่เล่นใจกว่านี้ ต้องต้องคอยาว
คอยาวข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
โอ้โห
ไก่ตำไก่ย่างส้มตำส้มตำหิวข้าวหิวข้าวเฮ้ยเสื้อสีดำเฮ้ยแดดร้อนจังเลย
ดูดูดู
แดดร้อนแดดร้อน
ไอตัวนี้ใบเก่งว่ะไอตัวนี้ใบเก่งว่ะ
กระโดด
ที่กินชอบกิน
ช้างช้างช้างแข็งแรงฟันแข็งแรงช้างช้าง
อย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมัน
ยีราฟแม่ยีราฟข้ามไปข้ามไปโต
อันนี้คือไอ้ที่มีปาก
ตัดเลยค้างช้างช้าง
ตัวเอ๊ะเมื่อกี้อะไรเขาพูดอะไรเขาพูดอะไร
ข้าวเหนียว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 
เดี๋ยวฟ้าฉี่ใส่ปากมันไอ้เหี้ยนี่เลยหมาอะไรหมาอะไรหมาอะไรที่ชอบกิน
หมาเนื้อเหมือนเออไปแล้วหมาขนมหมาขนมภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ไฮยีน่าถูกต้องไอ้นี่มันอะไร
รู้ได้เลย หมาขนมหมาขนม
แววแววเฮ้ย มันได้ภาษาอังกฤษว่ะ
ฟาวฟาว
มันได้ภาษาอังกฤษว่ะ ขี้โกงว่ะ
โอ้ยร้องเพลง
ปลาอะไรปลาอะไรพันมันมีหรือเปล่า
ปลามายอมปลามายอม
พะเยาแต่ไม่ใช่พะเยา
ฮัลโหลฮัลโหล
นายกนายก
ฮัลโหลพายุพายุพายุ
ได้นะตัวจังเลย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 ในห้องน้ำไก่ไก่ไก่
เฮ้ยอันนี้เล็กกว่าเล็กกว่าตัวเล็กกว่าพี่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 กลัวพี่กลัวพี่
แมงสาบ
โอ้โหกว่าจะหมดยังไม่ได้ใช้แรงเลยนะ
หูดับแล้วเมื่อกี้
คิดว่าใครชนะครับทีมผม
ทีมเราดิ
ทีมเรา
ทีมเรา
ต้องคือต้องต้องให้จากเวลา
คนเงียบๆชนะอยู่แล้ว
ของเราไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่เราไม่พูดอะไร
เอาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลย
ทีมที่ชนะได้แก่ทีม
เก็บขอเศร้าหน่อย ขอเศร้าหน่อย
ขบวนการห้าสี่
ต่อย
ต่อยวะ
ได้ไงอ่ะ
โอเคครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับเราเกมของเรานะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาสู่เกมที่สองแล้วนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยหนึ่งที แต่ก่อนที่เราจะไปเกมที่สองกันนะครับก็จริงๆเรามีสมาชิกมาเพิ่มนะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ Chamook แล้วก็เยโร่เมโล เร็วเข้ามาเร็ว เยลโล่เมโลทั้งสองคนนะครับพี่พี่ลี่ครับอยู่คนละฝั่งเลยเอางี้เอาอันดับแรกอันดับแรกพี่ลี่กับพี่พีมเนี่ยด้วยความที่เขาอยู่วงเดียวกันมานานนะครับพอเรามาเล่นเกมเนี่ยเราต้องจับแยกเขาออกจากกัน
เยี่ยว
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากแยก
ไหม อยากแยกกันอยู่แล้ว
ได้ด้วยไม่อยากอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
โอเค
ทีมไหนก็ไม่ใช่อยู่ทีมมันอ่ะ
เอออ่ะพี่มุกพี่มุกอยู่ทีมนี้อยู่แล้วป่ะ
อยู่ทีมนี้อยู่ทีมนี้
เพราะนั้นนะครับเราก็ได้ทีมที่ลงตัวแล้วนะฮะก็จะเข้าสู่เกมที่สองนะครับที่มีชื่อว่าเกมเป่ายิงฉุบหยิบค้อนหม้อกติกาง่ายนิดเดียวจะเห็นว่ามีค้อนแล้วก็มีหม้ออยู่ตรงนี้นะครับวิธีการคือตัวแทนแต่ละทีมออกมาหนึ่งหนึ่งเป่ายิงฉุบกันใครชนะเนี่ยจะต้องรีบคว้าสิ่งนี้นะครับคือคว้าค้อนแล้วก็ทุบหัวเข้าไปที่คนที่แพ้นะครับระหว่างที่เราทุบนะครับระหว่างที่เราทุบแบบนี้เนี่ยฝ่ายที่แพ้เนี่ยก็จะต้องหยิบค้อนนะครับมากันนะครับ มากันนะครับ
การครับการการ
หยิบมากันหยิบมากันถ้าสมมติว่าหยิบมากันได้ก่อนที่ค้อนจะทุบลงไปอย่างเงี้ยก็รอดเป่ายิงฉุบใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับเป่ายิงฉุบหยิบค้อนหม้อนะฮะเจอกันครับผม คนแรกของทีมเราคนแรกทีมนู้นคือพี่มุกปะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นคนแรกทีมเราก็ต้องส่ง
ทำไมต้องทำไมต้องกูไปเจอคนแก่
โอ้โห Street Fighter อยู่ด้วยกันมานาน
นี่หัวพระนี่จะบาปไหมนั่นเลยขออาราธนา
ศึกไวทองว่ะ
ยืนตรงนี้ครับ
ไม่ได้ไวทองค่ะหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกติกา ส่วนตัว
แล้วกูเลือกอันใหญ่ซะด้วย หนึ่งสองสามจบจูจุบ เราทำว่ะ เป็นบ้าอย่าทำผู้หญิงเลยขอร้อง
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้อยู่ในใจ
เออนี่
Sunday Night Fight ฮะ Sunday Night Fight
ใช่เลย
เดี๋ยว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 คนละเกม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูเยอะดูเยอะ หยิบค้อนกันทำไมครับ
จะเอาหม้อตีหัวเขาอย่างเดียว
ซ้ำ รีบรีบคว้าลอกแล้วเนี่ย หนึ่งสองสาม
เก่งมาก
มีแต่คนเล็งมีแต่คนเล็งค้อนต่อไปเป็นใคร
เรียนไปเร็ว
เรียนชี้เหรอ
เฮ้ยผมเอง
อ่าแปล
รังแกผู้หญิงงานถนัดเลย
เออ
อาทีมเราส่งเจแปนไปรังแกผู้หญิงนะอ่ะไป
หล่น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 
เออฝากด้วยฝากด้วยด้วยหนึ่งสองเป่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นตื่นเต้น
หนึ่งสองสาม
เป่ายิงจุ๊บไปอะไรเรา
โกงโกง
ไอ้นี่มึงโฆษณายูทูบป่ะเนี่ย ขั้นเยอะเหลือเกิน
เป่ายิงจุ๊บ
กันอยู่ไม่ใช่ทำไมทำไมกันแล้วยังเจ็บวะ
เออกันแล้วยังเจ็บ ไม่คือง้างทำไมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เป่ายิงจุก เฮ้ยรังแกผู้หญิงเว้ยรังแกผู้หญิงเว้ย
ไม่มีอีกแล้วอย่าเล่าไปโลกเราเก็บปืนทำอะไรมึงก็คิดดีๆนะ
เฮ้ยมึงเคยชนะกูไหม
วันนี้ไง
เยลโล่เมโล่
เอายังเอายัง
สองสอง ไม่มั่นใจเลยเป่ายิง
เอาแรงอ่ะ
คอนเทนต์ไม่โกนะ
นั่งนั่งแบ็คกันชนะแล้วอ่ะไม่เอาเออมี Maprang ไปแล้วโอเคแม่ของ
ก็ก็รอดูแล้วกันว่าจะทำผู้หญิงเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
พี่ทำไปเลยเว้ยแรงพอเว้ยคือกดดัน
กดดันว่ะเป็นพี่พี่ยอมแพ้
มึงหวดผมไม่ตีผู้หญิง
รุดออกกระดาษรุดออกกระดาษไปเลยรุดออกกระดาษไป
เป่ายิงเฮ้ย
เฮ้ย พี่ผู้หญิงเฮ้ย
หยิบอันนี้หยิบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุก ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุก
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เป่ายิงจุก
เป่ายิงจุกเฮ้ย
ขอเสียงดังๆฮาซิกหนึ่งที
ขอเสียงดังๆฮานซิกหนึ่งที เย้
พี่กันจะมายาลา เออไปยาลาป่ะไปชิโค
เป่ายิงฉุบ
เฮ้ยเฮ้ย
เราไปคิดช้าแล้ว
เราส่งตัวตึงของเราตายแน่บอกเลย
บอสเราทำ
พี่ผมเบาๆนะพี่ เป่ายิงฉุบ เฮ้ยหมื่นหมื่นหนึ่งไม่เกินเรื่องเลย
ส่งไปลบด้วยลบ
บ่อนี้ไม่มีน้ำแล้วมึงวางไว้ทำไม ว่าลงปีเลยเตะ
น้ำยัง
สามสองเริ่มนั่งเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปียกเพื่อนเลยวะ
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรมา
ยังไม่รู้ตัวเลย
โอเคครับทุกคนก็กลับมาที่เกมสุดท้ายนะครับซึ่งเกมสุดท้ายของเรามีชื่อเกมว่าชาคเยอร์กติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับการชักเขยอนะครับก็คือใช้แรงที่พวกคุณมีทั้งหมดนะครับดึงอีกฝ่ายให้ล้มให้หมดนะครับก็จะเป็นชัยชนะนะครับจริงๆพี่ครีเอทีฟบีบมาว่าเกมนี้เป็นเกมของความสามัคคีแต่ผมมองว่าแตกแยกเท่านั้นไม่มีมิตรแท้ไม่มีมิตรแท้เท่านั้นแตกแยกเท่านั้นนะครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าผลของสองเกมแรกเนี่ยมันเสมอกันอยู่ถ้าบอกว่าเกมนี้ใครชนะก็คือตัดสินได้ไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ไปเจอกันชักเขยอครับผม
อ่ะหย่อนเชือกก่อนหย่อนเชือกก่อน
โอเคอันนี้คือทีเดียวเลยวะพี่
เดียวเลยดึงเลย
อ่ะมีอะไรบอกฝั่งตรงข้ามก่อนไหมให้พูด
สู้ๆนะน้องๆ
สาธุ
ห้า สี่สามสองเริ่ม
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
โดนมากอ่ะ
เจอตัวโดนโหดผมแน่พี่อ่ะบอกเลย
เขาแผนเดิมดีอยู่แล้วอะไรดีไม่เคยเก่งมัน
อันนี้ได้เข้าอยู่ สามสอง
เอาเลยก็ได้
อ่ะเริ่ม
เด็กๆว่ะเด็กๆว่ะ
เพื่อความแฟร์นะส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบเราเลือกฝั่ง รอบสุดท้าย
ยิงฉุบ
เออ
มันจะเจ็บมือบอกให้เสียเอาตังค์มาเลยก็ได้นะ
เออ
กลัวเจ็บมันต้องเป็นกระชากเชือกก่อน
ตัวสีฟ้าไม่มีแรงออก
กูก็ย่อแยะไปงั้นแหละเกมมันจะช่วย
สี่สามสอง
แพ้แล้ว
ไอ้เหี้ยเท้าหลุดหมดแล้วเนี่ย
รวมตัวข้างในเลยครับเดี๋ยวประกาศ
โอ้โหก็ทีมอ่ะ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันสงกรานต์ของพวกเรานะครับก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Wish Record นะครับ wakemusic แล้วก็ budurecords เอาไว้ให้ทุกๆคนรอติดตามผลงานนะครับเชื่อว่าทั้งปีนี้นะครับหลังสงกรานต์ไปเนี่ยก็จะมีผลงานของพวกเราทั้งสามค่ายอย่างต่อเนื่องแน่นอนก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับผม